สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ค่ำมืดแล้วนะคะ เป็นอะไรกันเนาะ แสงไฟ แสงไฟรถนะคะ รถฉุกเฉินหรือเปล่าเนาะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ เปิดไฟฉุกเฉินนะคะ
เอาอีนางหมอตุ๊ดเด้สะ
เพิ่นเป็นหยังแม่เจ้ เพิ่นเป็นหยัง ลดลงบ่ โอ้ ลดลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่อยค่อยนึกว่าอะไรทำไมเปิดไฟฉุกเฉิน เกิดเกิดอุบัติเหตุพ่อแม่พี่น้อง ลดลงว่าสั่น เดี๋ยวพามาเบิงพามาเบิง เป็นหน้าใดเป็นหน้าใด รถมอไซค์บ่ โอ้ โอ้ เดี๋ยวป้าออนพาไปดูนะคะ เหตุเกิดอยู่ที่ สี่แยกนะคะสี่แยก แยกซอยโรงเรียน แล้วก็แยกบ้านปู่ผ่องแล้วก็แยกไป หนองแวง มอไซค์
ขอดูได้ไหมครับขอดูครับ
คนป่วยนะคะ
มาครับช่วยกันครับหลายๆคนหนึ่งสอง
มือหนึ่งแล้วคนหนึ่ง
ขึ้นอีกได้ไหมครับขึ้นมา มันบ่ตรงนี้ครับโอเคครับผม
คันใหม่บ่นี่บ่เลย
คันใหม่ครับคันใหม่
ไปได้เลยพวกพวกคือพวกขึ้นรถน้ำลายน้ำนองน้ำมูลอ่ะ โอ้ยเดือดไฟนี่เว้ย
เออ ไฟฉุกเฉิน ไปแล้วนะคะ เอาคนเจ็บไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง มอไซค์มอไซค์ แล้วก็ไปหนองแวงนะคะ เส้นทางนี้ไปหนองแวง แต่เส้นทางนี้ก็ไปบ้านปู่ผ่องยาพา ไปแล้วนะคะ แต่ป้าออนก็พาคุณ เอฟ ซี เดินกลับบ้าน นะคะ นั่นนะคะ แยกตรงนี้นะคะ ป้าก็เดินมาถึงบ้านแล้วนะคะ บ้านปู่ผ่องยาพา โน่นนะคะที่เกิดเหตุ ก็มีไฟรถอยู่นะคะ รถนั่นกันแม่ เกิดอุบัติเหตุ รถฉุกเฉินมาเอาอั่นคนป่วยไปโรงพยาบาล
ไทย
จักเห็นตั้งแต่อั่น